โอเคครับสวยงามมากครับ
อาจารย์ยังบิณฑบาตได้ไม่ถึงอาจจะประมาณเกือบครึ่งทาง
เอาตอนนี้ไปหลวงพ่อจะพูดจะกล่าวอะไรให้ฟังนะลูกหลานศรัทธาญาติโยม ก็คงจะไม่พูดนานวันนี้พ่อจะทำเวลานะหลวงพ่อเที่ยงแล้วจะออกไปนะลูกหลาน หลวงพ่อ จะออกไปขึ้นเครื่องนะเดี๋ยวเครื่องบินจะตกเครื่องบินนะ ประมาณเที่ยงจะออก เพราะนั้นหลวงพ่อจะได้มาทำกับเนี่ยนะโยมเบียร์เนี่ยนะบอกว่าจะทำพิธีกรรมพิธีการอย่างไร ก็อันดับแรกนะ เมื่อพระฉันจังหันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครูบาอาจารย์ฉันจังหันเสร็จเรียบร้อยศรัทธาญาติโยมรับทานอาหารตามอัธยาศัยเรียบร้อย พอเข้ามาแล้วก็ จะมีการกล่าวถวายผ้าป่าสามัคคีเพราะสวนเชียงธรรมทุก อาทิตย์สุดท้ายของเดือน อาทิตย์สุดท้ายของเดือนทุกเดือนจะมีการทอดผ้าป่าสามัคคีแต่วันนี้ก็เป็นอาทิตย์สุดท้ายแล้วนะเมื่อถวายผ้าป่าเสร็จเรียบร้อยแล้ว จากนั้นคณะโยมเบียร์ก็กับทีมคณะ คนตื่นธรรมก็จะได้ถวาย จตุปัจจัยและถวายทองคำที่ท่านได้รับปากหรือว่าออกปากไว้กับหลวงพ่อว่า จะถวายทองคำ1 กิโลเพื่อสมทบยอดเจดีย์พิพิธภัณฑ์ปฏิปทาพระธุดงค์กรรมฐานสายหลวงปู่มั่น แต่ว่า โยมเบียร์ก็ขึ้นไปดูแล้วล่ะหลวงพ่อพาไปดูแล้วล่ะเจดีย์ ใหญ่เล็กขนาดไหนก็เห็นด้วยตาของโยมเบียร์กับคณะละนะเพราะนั้นท่านมาแล้วก็ท่านก็ได้รวบรวม คณะกลุ่มของท่านกลุ่มของโยมเบียร์ ได้ทองคำ1 กิโลกว่าๆแล้วก็เงินท่านบอกเมื่อกี้เนี่ยว่าเงินอีกสมทบอีกประมาณ5 ล้านนะลูกหลานเนอะ หลวงพ่อเองในฐานะที่เป็นหลวงปู่หลวงตาก็ขอขอบอกขอบใจขอบบุญขอบคุณ โยมผู้เป็นเจ้าของ เป็นหัวหน้าคือโยมเบียร์แล้วก็ลูกน้องบริวาร ทุกคนทุกคนนั่นแหละว่าหลวงพ่อเอง จะจ่ายงวดเจดีย์คราวนี้ก็เป็นงวดที่9นะลูกหลานนะ งวดที่8จ่ายมาเมื่อกี้เนี่ย เมื่อวันที่12 ธันวาก็จ่ายไป18 ล้าน 2 แสนกว่า แต่คราวนี้ วันที่ วันจะจ่ายอีกคราวนี้นะ ประชุมกันจะวันที่7นะลูกหลานเดือนมกราเนี่ย จะประชุมกันที่7แล้วก็คงจะจ่ายงวดงานที่9นะ แต่ก็พระ คณะกรรมการก็ได้เอายื่นหนังสือให้หลวงพ่อทราบแล้วละว่างวดที่9เป็นเท่าไหร่ แต่ลูกหลานฟังนะลูกหลานนะงวดที่9เนี่ย24 ล้านกว่านะลูกหลานเนอะ เพราะฉะนั้นเงินจะจุปัจจัยของโยมเบียร์ที่จะเข้ามาเนี่ยพอดีแล้วแต่เข้าจุดนี้พอดีเลยแหละนะ แต่ว่าทั้งหมดมันมี23งวดนะเจดีย์มี23งวดแต่งวดนี้จะรู้สึกจะงวดใหญ่สักหน่อยเพราะว่า มี ตัวพิพิธภัณฑ์ตัวอาคารพิพิธภัณฑ์นะมันร่วมกับเจดีย์ด้วยก็เลยเป็นจ่าย2ยอดทบกันกระทบพันคราวนี้ ก็เลยเป็น24ล้าน24ล้าน24ล้านกว่าๆนะ อันนี้ก็เล่าเก่าให้ลูกหลานฟัง ผมก็มาพบกับศรัทธาญาติโยมวันนี้ เห็นศรัทธาญาติโยม ล้นหลามจริงๆตั้งแต่หลวงพ่อมาสวนแสงธรรมก็ไม่รู้ว่ากี่เที่ยวแล้วแต่คราวนี้รู้สึกว่า บิณฑบาตไม่สุดสายเลยวันนี้นะ มันจะเป็นลมเอาลูกหลานนะ โอ้โห โค้งแล้วโค้งอีกนะ ไม่รู้ว่ากี่นั้นอ่ะ พระสงฆ์บิณฑบาตกัน แต่ละสายกันพอแรงอีกเหมือนกันนะ แล้วก็ผ้าป่าสวนแสงธรรมพุทธมณฑลสาย3กรุงเทพมหานคร วันอาทิตย์ที่29 ธันวาคมพุทธศักราช 2567 วันนี้เป็นวันแรม14ค่ำ เดือนหนึ่งพระ ที่มาฉันที่สวนแสงธรรมวันนี้พระ18รูป แต่มีเจ้าอาวาส9เจ้าอาวาสในวันนี้นะ แล้วก็ ผู้ที่นับคนใส่บาตรแต่หลวงพ่อก็คงจะนับไม่ทั่วหรอกเลย เพราะว่าบอกว่าคนใส่บาตรที่นับได้ พอประมาณนึงนะ 2,550 คนว่างั้นนะ มากที่ว่ามาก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 เลยนะลูกหลานศรัทธาญาติโยมนะ ถือว่าวันนี้เป็นวันมงคลมหามงคลยิ่งแต่ถึงยังไงก็ขอฝากกับคณะศรัทธาญาติโยมลูกหลานทุกคน เพราะอีกไม่กี่วันข้างหน้าก็เป็นวันปีใหม่ของพวกเรานะลูกหลานนะ ปีใหม่อย่าให้มันเป็นปีเก่าถ้าบางคนก็ควรจะ ขยับตัว ความคิดคิดดีทำดีพูดดีขยับให้มันดีขึ้นแล้วนะ คิดเข้าความ คิดก็ดีทำก็ดีพูดก็ดีอย่าให้มันต่ำลงนะทำให้มันดีขึ้น นี่แหละโยมเบียร์เขาพูด หลวงพ่อก็ไม่ได้ฟังทุกครั้งทุกคราวหรอก แต่ก็ได้ฟังเป็นบางครั้งเหมือนกันนั่นแหละแต่ก็พูดถูกนะหลวงพ่อว่านะ มีส่วนถูกมากๆทีเดียวเรางั้นเถอะแต่ว่าส่วนผิดก็มีอยู่นะจะไม่ใช่ถูกทุกคำหรอกส่วนผิดก็มีอยู่แต่ว่า ส่วนถูกนั้นมากกว่า แต่ว่าส่วนผิดนั่นก็ ถ้าหากว่าหลวงพ่อว่าเนี่ยในยุคนี้สมัยนี้เนี่ย ต้องให้โยมเบียร์เนี่ยเป็นด่าน เป็นด่านพูดนะแต่จะให้พระพูดเหมือนโยมเบียร์ก็คงพูดไม่ได้นะหลวงพ่อพูดไม่ได้ว่างั้นเถอะ เพราะอะไรเพราะพูดบางสิ่งบางอย่างใช่ไหมล่ะแต่ฆราวาสพูดขัดกับฆราวาสพูดได้ใช่ไหมแต่พระไปพูดนี่มันเสียหายเลยแล้วงั้นเถอะ แขกลงแน่ๆเลยว่างั้นเถอะ เพราะนั้นหลวงพ่อเองก็ไม่อยากจะให้แขกลงใช่ไหมล่ะ ไม่ให้รถทัวร์มันลงว่างั้นเถอะหลวงพ่อก็อยู่ในป่าดงพงไพร ก็อยู่แบบเงียบเงียบสงบสงบนะแต่ว่าโยมเบียร์เขาก็พูดบอกว่าถ้าหากว่าหมดข่าวนี้แล้ว คงจะบวช ปีพ.ศ. 2568 นะแต่หลวงพ่อก็คิดว่าน่าจะให้อยู่ไปอีกสักช่วงระยะหนึ่งเหมือนกันนะ ยังค่อยบวชที่หลังนะ ยังค่อยมาบวชที่หลังให้ก็อยู่ไปซะก่อน แนะแนวแนะนำให้กับพี่น้องประชาชน บางคู่บางคนให้ได้เข้าใจในธรรมะแต่ว่าที่ยังไงก็ บางสิ่งบางอย่างก็ควรจะปรับปรุงแก้ไข เพราะเราอยู่ในโลกวัฏสงสารนี่เอาได้อย่างใจเราทุกอย่างก็เป็นไปไม่ได้หรอกนะคล้ายๆกับว่าบางสิ่งบางอย่างก็ผ่อนสั้นผ่อนยาวบ้างนะ นี่แหละ ในฐานะที่หลวงพ่อเนี่ยเป็นหลวงปู่หลวงตานะ พูดแบบหลวงปู่หลวงตานั่นนะเราอยู่ในเกิดมาในชุมชนสังคม อยู่กับประเทศชาติ อยู่กับชาติศาสนาพระมหากษัตริย์นะทุกคนก็มีอะไรก็ทำความเข้าใจซึ่งกันและกัน คิดดีคิดยังไง ทำดีทำยังไงพูดดีทำพูดดีพูดยังไงแต่ โยมเบียร์เนี่ยหลวงพ่อเอื้อนทิดเบียร์นะ แล้วทำไมเอื้อนทิดเบียร์เพราะว่าเขาศึกนาคนะสมัยก่อนเลยเพราะเขาไปอยู่ที่วัดหลวงพ่อใน7 วันเขาก็บอกโอ้ผมมีภาระครับหลวงพ่อผมจะต้องไป ปรับปรุงแก้ไขหนี้สินซะก่อนพอเอากดไปได้ พอออกมาหลวงพ่อก็ไม่ได้คิดอะไรแต่ต่อมาโอ้ เขาก็นี่แหละก็มี แสดงคำพูดให้กับพี่น้องประชาชนศรัทธาญาติโยมลูกหลานคนในชาติได้ฟังต่างกลัมต่างวาระหลวงพ่อได้ยินแล้วก็ใช่ เบียร์เนี่ยเขาก็พูดถูกเหมือนกันนะแต่บางครั้งก็รุนแรงไปจักหน่อยหลวงพ่อก็ว่านะ เพราะหลวงพ่อเป็นคนไม่คน ไอ้ทราบจะว่าไปแล้วก็คล้ายๆว่าเป็นอ่อนนะแต่เขาไม่อ่อนไม่อ่อนทีเดียวนะก็แข็งนะแข็งในศีลในธรรมแต่ว่าคำพูดหลวงพ่อเนี่ยจะไม่ค่อยกระทบกระเทือนกับผู้ใดนะแต่ว่ามีการกระทบกระเทือนแต่ตามที่จริงก็ อย่างว่านะ ตามที่จริงแนวแถวสายหลวงปู่มั่น หลวงปู่มั่นหลวงตามหาบัวเคยพูดแต่ครูบาอาจารย์สายหลวงปู่มั่นเนี่ยดุเกือบทุกองค์นะ ที่หลวงพ่อไปอยู่ได้ศึกษาหลวงปู่เทศมันก็ดุนะ หลวงตามหาบัวไม่ต้องพูดถึงหลวงปู่ล่าเหมือนกัน ท่านบอกว่าหลวงปู่มั่นท่านก็ดุนะดุทุกศิษย์ทุกหานะ ถ้าหากว่าองค์ไหนไม่นะชี้หน้าชี้ตาจริงๆเนี่ยเอาจริงเอาจัง ท่านบอกว่าการสอนธรรมเนี่ยเราจะพูดแบบนิ่มๆนิ่มๆมันไม่กระเทือนมันไม่ถึงใจกิเลสนะมันต้องปราบอยู่นะต้องชี้หน้าอย่าทำอีกนะต่อไปเลยนะ แต่ใจของท่านไม่ได้โกรธนะ ใจของท่านท่านทำใจแล้วก็ไม่มีอะไรโกรธนะ แต่ว่าอากัปกิริยาทำไมใช้ความโกรธ ใช้ความโกรธสอนคนจะได้ผลกว่า แต่ว่าใช้ความนิ่มๆพูดนะโดยมากคนไม่ค่อยฟังนะ กิเลสคนมันหนาแน่นนะ มันต้องใช้ แบบอารมณ์แต่ท่านก็ไม่ได้โกรธนะพอพูดแล้วก็จบไป มีอะไรก็พูดตามปกตินะ อันนี้ก็ เป็นแนวแถวส่วนหนึ่งเหมือนกันการแนะนำสั่งสอนบอกกล่าวนะลูกหลานศรัทธาญาติโยมนะถ้าพูดไปก็ยาวไปเรื่อยเอารับพรได้ทีนี้นะลูกหลานเนอะ พระสงฆ์จะอนุโมทนาให้พร <coughs> เมื่อวานในหลวงพ่อได้ประกาศว่ายอดฉัตรเจดีย์ที่หล่อด้วยทองแดงนะ เซ็นสัญญากัน 5,750,000มันคงจะเป็นของโยมเบียร์กับคณะเทระมั่งเหรอ ถวายมา5 ล้านเลยนี่ว่า เพิ่มอีกจาก750,000แปลว่าพอเลยนะตามสัญญานะไป แล้วยังเปียกทองนะอันนี้ก็เป็นทองแดงนะเป็นทองแดง ทองแดงประวัติยาวประมาณ8.50 เมตรนะ ตรงจุดสวมบนยอดพระเจดีย์แต่ว่าหล่อเป็นทองแดงกว้างประมาณสัก2 เกือบ3 เมตร สูงประมาณ8.50 เมตร เซ็นสัญญากัน 5,750,000
เดี๋ยวเพิ่มครับเพิ่ม
เพิ่มเหรอโอ้เอาได้ อ้าวรับทานอาหารตามอัธยาศัยเนอะศรัทธาญาติโยมลูกหลานเนอะ